สวัสดีครับพบกับต่ายปลาจิ๋วนะครับ วันนี้ก็จะพามาผ่าหัวบอนสีนะครับ ชื่อว่าหนุมานจองถนนนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ร้านป้าติ๋มเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ บ้านทุ่งแฝกนะครับ จังหวัดปราจีนนะครับ เป็นร้าน ไม้ประดับนะครับ ก็มีไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เชิญเข้ามาชมกันได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวบอนสีกันครับ ผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับ เราผ่าหัวบอนสีนะครับ ก็ใช้ใบมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนปีกนกนะครับสองคมนะครับ ถ้าใครยังไม่ชำนาญใส่ถุงมือด้วยนะครับ อันตรายนะครับคมมากครับผม นี่ก็จะเป็นบอนสีนะครับ นี่เป็นหัวบอนสีของหนุมานจองถนนนะครับ ก็จะมีเขี้ยวนะครับ นี่ครับ เราก็ ดูเขี้ยวก่อนนะครับ เลือกเขี้ยว ขั้นแรกครับเลาะ รากออกก่อนนะครับ ตัดรากออกก่อนเนาะ ตัดรากออก นี่ก็ราก อันนี้รากใหม่เริ่มออกแล้วครับเนี่ย จะมีรากใหม่ ตัดออกเลยครับ ตัดรากออกแล้วก็เราก็มาดูเขี้ยวนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกเป็นเขี้ยวนะครับ มันเป็นหน่อที่จะออก มาเป็นลำต้นนะครับ เราก็จะเลือกเขี้ยวก่อนนะครับ เอาที่มันจะงอก 100% นะครับ ดูแล้วนะครับ ก็คงต้องผ่าช่วงนี้ก่อนนะครับผม ไม่ผ่าเลยครับ การใช้มีดโกน ปีกนกหรือใบมีดโกนสองคมเนี่ยครับ มันจะทำให้หัวบอนเราช้ำน้อยที่สุดนะครับ เตือนอีกอย่างนะครับนะ ใครที่แพ้หัวบอนสีนะ ยางมันจะคันมากเลยนะครับ เนี่ย จะมียางอยู่ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ผมไม่ถนัดครับแพ้อยู่แต่ไม่ถนัด เดี๋ยว ถ้าใครผ่าแล้วคันนะครับ ใช้คาลาไมน์นะครับทา นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวเนาะผ่าเล็มเขี้ยวครับ นี่ครับนะผ่ามาเป็นแบบนี้ครับ ไอ้ที่เหลืองๆนี่เอาไว้นะครับ หัวมันเป็นอาหารนะครับ จะได้ให้เขาเจริญเติบโตนะครับ นี่ผมก็ชิ้นใหญ่นะครับ โอเคครับนะ ก็ผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เขี้ยวก็จะได้7เขี้ยวนะครับนะ มี7เขี้ยวแล้วก็1หัวจอมนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่ยังไม่มีเขี้ยวก็ได้24ชิ้นนะครับ ครับ พอผ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่กระชอนนะครับ หากระชอนมาใส่ล้างยางที่มันเหนียวเหนียว มันจะมียางนะครับ มันจะมียางเหนียวเหนียวติดอยู่นะครับ ต้องล้างให้ออกให้หมดนะครับ นะครับ จะเห็นไหมครับ ไม่โฟกัสนี่ครับ จะมียางเหนียวเหนียว ต้องล้างยางออกให้หมด นะครับ ครับ แล้วก็ใส่กระชอนนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำนะครับ หากระชอนมาใส่นะครับ นะครับแล้วเราก็ไปใส่น้ำนะครับ แบบนี้ใส่กระชอน เดี๋ยวไปล้างน้ำกันครับ นะครับแล้วเราก็มาเปิด น้ำก๊อกล้างเอายางเหนียวออกให้หมดนะครับ ล้างพยายามให้ทั่วๆนะครับ ถ้าละยางออกไม่หมด เขาบอกว่ามันจะเน่านะครับ ก็ผมก็ผ่าหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ก็มีบ้างนะครับ มันก็ต้องมีเน่าบ้างนะครับแล้วนะ มันไม่ 100% นะครับ ได้ 70-80% ก็โอเคแล้ว แต่อันที่มีเขี้ยวรับรองครับ งอก 100% ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ล้างก่อน ครับ พอล้างยางเสร็จนะครับ ผมก็จะมาแช่ น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ไปแช่ไปเลยครับ ก็ วัสดุที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นผมใช้เป็นดินภูเขาไฟนะครับ 1 กล่องครับ ผมแยกเป็น2 กล่องครับแบบเคี่ยวกับไม่เคี่ยวนะครับ แล้วก็พริกมอสครับ ใช้พริกมอส แช่น้ำไว้ก่อน รอให้มันหมาดๆก็จะพามาดู อันที่ผ่าไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มงอกนะครับ อันนี้เป็น ไก่ราชาวดีนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น นารายณ์เรืองภพนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ อีเหนาก็ผ่านะครับ อีเหนา อันนี้นางไหมนะครับ กล่องนี้ 22 กันยายน อันนี้เป็นของน้องสาวนะครับ นางไหมอันนี้ประมาณ80 กว่าชิ้นนะครับ อยู่ในกระบะนี้ ก็อันนี้เป็นนางไหมที่ผมผ่าไว้ 18 กันยานะครับ ก็ยังไม่ได้แกะเลย ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นกวนอูครับ อันนี้ เพิ่งผ่าไปครับ นี่กวนอู นี่ครับที่ผ่าไว้ ด้านนี้ก็จะมีนะครับ เป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ
เขียนบ่เขียนก็ลืม
นะครับพอแช่น้ำปูนเสร็จก็เทน้ำปูนออก เราออกจากน้ำปูนแล้วก็มาผึ่งให้แห้งนะครับนะ แล้วก็ ผึ่งลมไว้ให้แห้งนะครับ
2,800
แล้วก็เขี่ยออกให้มันห่างๆกันหน่อย ก็ได้แห้ง เดี๋ยวรองอกผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ แม่ก็ผ่าหัว ไก่ราชาวดีนะครับ นี่ครับ แกพ่อแบบง่ายๆครับ ออก ไปครับเดี๋ยวรอให้แห้งเดี๋ยวเราก็ ค่อยเอามาใส่กล่องนะครับ ครับนะพอแห้งแล้วนะครับเราก็จะมาเรียงใส่ กล่องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดินภูเขาไฟครับ อันนี้ก็จะเป็น พีทมอสนะครับผมใช้พีทมอส ครับ เมื่อเรียงเสร็จแล้วนะครับ ทางโน้น ก็ปิดฝาครับผม เขียนวันที่ครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปตั้งไว้นะครับ เขียนชื่อด้วยครับ โอเคครับ ครับ ก็ไปตั้งไว้ที่ ร่มนะครับ โอเคครับผม ก็การผ่าหัวบอนสีก็เสร็จไปเรียบร้อยครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ฝากร้านแม่ไว้ด้วยนะครับ ร้านป้าติ๋มนะครับ ก่อนถึงอุโมงค์นะครับ ประมาณสัก5 กิโลนะครับทางเข้า วัดทุ่งแฝกนะครับนะฮะก็วันนี้ก็ สวัสดีครับผม